ใครที่กำลังออกแบบงาน Index Table Positioner คำนวณแรงแล้ว คำนวณ speed แล้ว แต่มองข้ามเรื่องสำคัญ ก็คือเรื่องของ Backlash ที่เกิดขึ้นจากเกียร์ อาจทำให้งานของท่านไม่สำเร็จก็เป็นได้นะครับสำหรับงาน Index Table หรือว่า Positioner นะครับ ทุกท่านก็จะเห็นว่ามีเกียร์ลักษณะนี้ที่เป็นหน้าแปลนนะครับ ท่านก็จะเอาจานหมุนชิ้นงานของท่านนะครับ มาสวมข้างบนนี้ มาวางบนเพจบนนี้นะครับ และพอท่านวางปุ๊บนะครับ มันก็จะเกิดรัศมีรัศมีหนึ่งที่ตั้งแต่ center ของเกียร์จนถึงขอบจานนะครับ แล้วเวลาเราหมุนเคลื่อนที่ไปนะครับ สมมติว่าเราเคลื่อนที่จากตรงนี้ สมมติว่าตรงนี้เป็นศูนย์เนาะ เราเคลื่อนที่ไป เก้าสิบ องศา ความคลาดเคลื่อนที่อาจจะเกิดขึ้นได้เนี่ย ก็เป็นเรื่องของ mechanic ล้วนๆเลย ไม่ใช่เรื่องของมอเตอร์ ไม่ใช่เรื่องของอย่างอื่นนะครับ หมุนจากศูนย์ไป เก้าสิบ องศา เกียร์แต่ละรุ่นจะบอกเลยว่า เกียร์ตัวนี้ของเขาคลาดเคลื่อนกี่ Arcmin โดยปกติแล้วนะครับหนึ่ง Arcmin เท่ากับหนึ่งส่วนหกสิบ องศา ทีนี้เมื่อกี้ท่านได้ยินนะ มี Arcsec ด้วย เกียร์ของ G Plus เป็น Arcsec Arcsec เป็นยังไง Arcsec ก็คือหนึ่ง Arcsec เท่ากับหนึ่งส่วนสามพันหกร้อย องศานะแค่นี้นะครับ ความละเอียดก็ต่างกันแล้ว แต่แต่ผมไม่ได้บอกว่าเกียร์นี้ได้หนึ่ง Arcsec นะ ตัวนี้ได้หนึ่ง Arcmin ไม่ใช่ แต่ละตัวแต่ละโมเดลเขาก็จะมีค่าบอกครับ ตัวนี้อาจจะ ยี่สิบ Arcsec ตัวนี้อาจจะหนึ่ง Arcmin มันต่างกัน มันส่วน หกสิบ กับส่วน สามพันหกร้อย มันคนละเรื่องกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องเอาไปพิจารณา ทีนี้ท่านจะพิจารณายังไง ลองนึกภาพวงกลมตามผมเนาะ นี่มีจานหมุนอยู่นะ จานใหญ่ๆ ท่านขยับคลาดเคลื่อนไปหนึ่ง Arcmin หรือว่าหนึ่งส่วนหกสิบ องศา คำนวณยังไงว่าหนึ่ง Arcmin ที่ขยับไปเนี่ย ติ๊ก ตรงเนี้ยเส้นโค้งที่ขยับเคลื่อนที่จากจุดองศาศูนย์ขยับเป็นหนึ่ง Arcsec หรือ Arcmin ก็แล้วแต่ เส้นตรงนี้ระยะเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เราใช้ค่านี้แทนค่าด้วย S S สิงคโปร์นะ แล้ว R ครับ ก็คือระยะตั้งแต่จุดศูนย์กลางจนถึงขอบจาน เราให้ค่าเป็น R หรือรัศมีนั่นเอง radius นะครับ แล้วก็สุดท้ายองศาที่มันขยับไป อ่าอย่างที่ท่านรู้เนาะ ถ้าเกียร์เราบอกว่าคลาดเคลื่อนห้า Arcmin ก็คือห้าส่วนหกสิบ องศา ให้เอาห้าส่วนหกสิบ องศาเนี้ยไปคูณกับมุมที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ก็คือเปลี่ยนองศาปกติให้เป็นเรเดียนก็คือใช้พายส่วนหนึ่งร้อยแปดสิบ พายเนี่ยเราใช้ค่าที่ประมาณการ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งหก หารด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ ค่าที่เราได้ออกมาคือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเจ็ดสี่ ครับ แล้วก็ไปคูณกับห้าส่วนหกสิบ คูณกับห้าส่วนหกสิบ คูณกับห้า หารหกสิบ ท่านก็จะได้คำตอบออกมาค่าค่าหนึ่ง ตัวเลขตัวนี้ท่านต้องไปคูณกับ R ก็คือรัศมีของวงกลม แสดงว่าค่าเมื่อกี้ท่านกดมานะ เอาห้าส่วนหกสิบ คูณพายหารหนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วเนี่ย ค่านี้เป็นค่าคงที่แล้ว เกียร์ตัวนี้จะมี error เท่านี้ แต่เมื่อท่านต่อจาน ห้าร้อย ท่านก็ได้ค่าความคลาดเคลื่อนอันหนึ่ง ซึ่งผมคำนวณมาให้แล้วเนี่ยมันอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสอง นะ กลมๆนะ ศูนย์จุดสอง มิล เนี่ยขยับตรงนี้ ศูนย์จุดสอง แต่ถ้าท่านต่อจานยาวเป็น หนึ่ง เมตร รัศมีนะ หนึ่ง เมตร ความคลาดเคลื่อนเนี้ยจะเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติ เพราะว่าเกียร์มันคลาดเคลื่อนเชิงมุม แต่ว่า Index Table ของท่านมันคลาดเคลื่อนเป็น เป็นมิลลิเมตรเลยครับ ขยับนิดเดียวเนี่ย ขยับแค่นิดเดียวนะ แต่ระยะมันเพิ่มขึ้น ถ้าเราเปลี่ยนให้เป็น หนึ่ง เมตรนะครับ จาก ศูนย์จุดเจ็ด เมื่อกี้จะกลายเป็น หนึ่งจุดสี่ ทันที ทีนี้ท่านลองจินตนาการภาพตามผมนะ ถ้าท่านมีรูอยู่บนจานของท่านอย่างนี้นะ แล้วขยับไปหนึ่ง Arcmin หรือว่าห้า Arcmin เนี่ย ถ้าสมมติว่าเป็นการเติมน้ำลงไปในขวด มันก็จะง่ายนะครับ มันก็โอกาสพลาดมันสูงใช่ไหมคลาดเคลื่อนเป็นมิลก็ไม่มีผลอะไร แต่ถ้าท่านลองนึกภาพว่าท่านมีรูที่อยู่บนจานนี้ แล้วต้องเสียบขา ไอ ซี หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บางอย่าง ให้เข้ารู การที่ท่านคลาดเคลื่อนระดับมิลลิเมตรเนี่ย ท่านจะใช้งานไม่ได้เลยนะครับ นี่แค่คลาดเคลื่อน Arcmin นะ ก็ทำงานไม่ได้แล้ว แต่ตัวนี้ของ G Plus มีความคลาดเคลื่อนระดับ Arcsec ด้วยจานใหญ่เท่ากัน อ่า พอ Arcsec เนี่ยมันก็จะหารเพิ่มขึ้นอีก หกสิบ เท่า เพราะฉะนั้นก็คือระดับเนี้ยระดับ ศูนย์จุดหนึ่ง หรือว่า สิบ ไมครอน ถ้าขาท่านมีความโตไม่ถึง สิบ ไมครอน หรือว่ารูท่านเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่กว่าขาเนี่ยมากกว่า สิบ ไมครอน เพราะฉะนั้นสวมลงแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ อ่า ถ้าท่านเข้าใจภาพเรื่องนี้ เวลาที่ท่านเลือกเกียร์ทุกครั้งนะสำหรับงาน Index Table เลยนะ โดยเฉพาะเลยว่างาน Index Table อย่าลืมดูความคลาดเคลื่อนที่ท่านยอมรับได้ แล้วถ้ายังไม่รู้ว่าคำนวณยังไงนะครับ เรามีรูปให้ดูตรงนี้นะ ท่านลองไปกดเครื่องเลขตามดู แล้วท่านก็จะพบว่าเกียร์ตัวไหนที่เหมาะกับงานของท่าน แต่ถ้าเลือกไม่ถูกติดต่อมาครับ เดี๋ยวเราเลือกให้ แล้วก็เกียร์ของทั้ง Apex และ G Plus นะครับ สามารถที่จะ modify ใส่กับมอเตอร์ได้ทุกรุ่นเลย ทุกยี่ห้อ ขอแค่เพียงมีข้อมูล ถ้าเราไม่มีนะ เราอาจจะโทรไปขอข้อมูลท่านว่า เฮ้ย Data มอเตอร์ท่านหน้าแป้นเท่าไร เพลาเท่าไร รูยึดเท่าไหร่ยังไง เราก็ modify adapter ใส่ให้ได้หมดเลย ไม่มีปัญหา และถ้าท่านมีคำถามนะครับ อย่างเช่น มีใจใจแล้วแหละว่าจานท่านหมุนหนักเท่านี้นะ มีกี่ตำแหน่งในการขยับ อยากจะสอบถามให้เราเลือกเกียร์ เลือก servo controller ต้องเป็นแบบไหน ฝากคำถามไว้ได้นะครับ ใน ไลน์ แอดของเรา หรือว่าจะทิ้งไว้ใน YouTube หรือว่าจะ Facebook ติดต่อเข้ามาได้หมดเลยนะครับ เรายินดีเข้าไปตอบคำถาม แล้วก็ช่วยเลือกท่านทุกขั้นตอน อย่าลืมนะครับ Proshop ครบจบในที่เดียวสำหรับวันนี้สวัสดีครับ